ก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่โรงเรียนไหนได้ใช้หนังสือ Access สาม คือหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรงเรียนไหนใช้อยู่ ถ้านักเรียนเปิดมาเจอนะครับ เป็นคลิปของคุณครูอภินันท์นักเรียนสามารถกดติดตามนะครับ subscribe ได้สองสองช่องทางนะครับ คือช่องทางแรกทางเพจใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ แล้วก็ช่องทางที่สองคือช่องทางของ YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า krunan channel
Smile สองนะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง นะครับ หน้า สามสิบสาม เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือ listen ให้ฟังนะครับ and และ write ให้เขียน the numbers เขียนตัวเลขลงไป ดังนั้นนะครับนะคลิปเสียงพูดเป็นคลิปเสียงแรกนะครับ พูดว่าอะไรครับนักเรียนคุณครูใส่หมายเลขหนึ่งให้แล้ว หรือหนังสือก็ใส่มาให้แล้วนะครับ นั่นก็คือนะครับ open your mouth นะครับ ภาพแรกอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออ้าปากนั่นเองนะครับ ที่ปากตรงนี้อ้าอยู่มองไม่ค่อยเห็นนะครับนะ open your mouth นะครับ อ้าปากก็ใส่หมายเลขหนึ่งส่วนหมายเลขสองนะครับ touch your อะไรครับ touch your nose นะครับนะเอามือไปจับที่จมูกนะครับ ก็ใส่หมายเลขสองหมายเลขสามทำอะไรครับ close your eyes นะครับปิดดวงตาทั้งสองข้างเติม s นะครับ ภาพที่สี่ทำอะไรครับ clap your hands นะครับ ปรบมือนะครับ ภาพที่ห้าทำอะไรครับ nod your head นะครับ แล้วก็ภาพที่หกครับ touch your toes นะครับนะ ดังนั้นโอเคลูกๆมาฟังคลิปเสียงกันอีกทีนะครับ
Students' Book, Unit three, Lesson two. Exercise three. Listen and write the numbers. Number one, open your mouth. Number two, touch your nose. Number three, close your eyes. Number four, clap your hands. Number five, nod your head. Number six, touch your feet.
Touch your feet นะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ touch your toe นะครับนะ touch your feet นะครับสำหรับภาพที่หกนะครับนะดังนั้นนะครับทวนนะครับภาพที่หก touch your feet นะครับเอามือไปแตะเท้านะครับนะนะข้อสี่นะครับ clap your hands นะครับตบมือหรือปรบมือ หมายเลขสามนะครับผม close your eyes นะครับปิดตาหมายเลขสองนะครับ touch your nose แตะจมูกหรือสัมผัสจมูกนะครับ หมายเลขสอง open your mouth อ้าปากนะครับ แล้วก็หมายเลขห้าก็คือ nod your head นะครับ พยักหน้า Let's play นะครับ Let's play นะครับ ย่อมาจาก let us นะครับนะแปลว่าพวกเรามาเล่นกันเถอะนะครับ อ่าเล่นอะไรครับ เช่นคุณครูนะครับ บอกว่า Simon says ไซมอนให้พูดอย่างนี้นะลูก nod your head นะครับ แปลว่าให้พยักหน้านะครับนะ Simon say หรือไซมอนพูดหรือไซมอนบอกว่านะครับนะคำว่า says เนี่ยพูดหรือบอกว่านะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับนะ ให้ไซมอนพูดหรือให้ไซมอนบอกว่า nod your head นะครับ ให้พยักหน้านะครับหรือให้พูดนะครับ แล้วก็สั่งให้คนอื่นทำตามจบหน้า สามสิบสาม นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,